เสื้อลินินแขนสั้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินงานปักนะคะ เป็นงานปัก placement นะคะ รุ่นนี้คือเราจะปักขึ้นใหม่ทุกตัวนะคะ ลูกค้าลูกค้าจะได้ตำแหน่งงานปักไปตำแหน่งนี้เหมือนกันทุกตัวเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ พิเศษมากเราใช้ด้ายปักเป็น multi-color นะคะ เดินด้ายสวยมากนี่ ตัวนี้คือเดินด้ายแบบ สลับสีตัดกันน่ารักมากนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาเป็นทรงคอเพชรนะคะ ลูกค้าแล้วก็ติดกระดุมหลอก คัดวีใต้อกเก็บทรงนะคะ แต่รุ่นนี้ไม่เล็กนะคะ ลูกค้าไม่ได้เข้ารูปจนรัดรูปนะคะ จะเป็นแค่เครือเครือเอวให้เราดูเพรียวขึ้นนะ แล้วก็เวลาสวมนะคะ ด้านหลังเราก็จะใช้เป็นซิปหลังรูดแล้วสวมเข้าไปเลย นี่ตัวนี้งานปักเราจะลิงก์ข้างตัวมาด้านหลังนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้ทรงแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เนื้อผ้าเนี่ยเขาเป็นเนื้อลินิน แล้วก็ปักงานปักเข้าไป เพราะฉะนั้นเนื้อแขนเขาจะพองออกโดยที่เราไม่ต้องรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีขอบแขนสวยมากทั้งสามสีเลยนะคะ มีสีขาว สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะสีไหนนะคะ งานปักรุ่นนี้ไม่จมเลย สวยทุกสีเลยนะคะ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ เสื้อลินินแขนสั้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินงานปักนะคะ เป็นงานปัก placement นะคะ รุ่นนี้คือเราจะปักขึ้นใหม่ทุกตัวนะคะ ลูกค้าลูกค้าจะได้ตำแหน่งงานปักไปตำแหน่งนี้เหมือนกันทุกตัวเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ พิเศษมากเราใช้ด้ายปักเป็น multi-color นะคะ เดินด้ายสวยมากนี่ ตัวนี้คือเดินด้ายแบบ สลับสีตัดกันน่ารักมากนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาเป็นทรงคอเพชรนะคะ ลูกค้าแล้วก็ติดกระดุมหลอก คัดวีใต้อกเก็บทรงนะคะ แต่รุ่นนี้ไม่เล็กนะคะ ลูกค้าไม่ได้เข้ารูปจนรัดรูปนะคะ จะเป็นแค่เครือเครือเอวให้เราดูเพรียวขึ้นนะ แล้วก็เวลาสวมนะคะ ด้านหลังเราก็จะใช้เป็นซิปหลังรูดแล้วสวมเข้าไปเลย นี่ตัวนี้งานปักเราจะลิงก์ข้างตัวมาด้านหลังนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้ทรงแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เนื้อผ้าเนี่ยเขาเป็นเนื้อลินิน แล้วก็ปักงานปักเข้าไป เพราะฉะนั้นเนื้อแขนเขาจะพองออกโดยที่เราไม่ต้องรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีขอบแขนสวยมากทั้งสามสีเลยนะคะ มีสีขาว สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะสีไหนนะคะ งานปักรุ่นนี้ไม่จมเลย สวยทุกสีเลยนะคะ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ เสื้อลินินแขนสั้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินงานปักนะคะ เป็นงานปัก placement นะคะ รุ่นนี้คือเราจะปักขึ้นใหม่ทุกตัวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะได้ตำแหน่งงานปักไปตำแหน่งนี้เหมือนกันทุกตัวเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ พิเศษมากเราใช้ด้ายปักเป็น multi-color นะคะ เดินด้ายสวยมากนี่ ตัวนี้คือเดินด้ายแบบสลับสีตัดกันน่ารักมากนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาเป็นทรงคอเพชรนะคะ ลูกค้าแล้วก็ติดกระดุมหลอก คัดวีใต้อกเก็บทรงนะคะ แต่รุ่นนี้ไม่เล็กนะคะ ลูกค้าไม่ได้เข้ารูปจนรัดรูปนะคะ จะเป็นแค่เครือเครือเอวให้เราดูเพรียวขึ้นนะ แล้วก็เวลาสวมนะคะ ด้านหลังเราก็จะใช้เป็นซิปหลังรูดแล้วสวมเข้าไปเลย นี่ตัวนี้งานปักเราจะลิงก์ข้างตัวมาด้านหลังนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้ทรงแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เนื้อผ้าเนี่ยเขาเป็นเนื้อลินิน แล้วก็ปักงานปักเข้าไป เพราะฉะนั้นเนื้อแขนเขาจะพองออกโดยที่เราไม่ต้องรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีขอบแขนสวยมากทั้งสามสีเลยนะคะ มีสีขาว สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะสีไหนนะคะ งานปักรุ่นนี้ไม่จมเลย สวยทุกสีเลยนะคะ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ